นอนไม่หลับอ่ะต้องชนะตานึงอ่ะ
เอาไปเอาเอาไปเอามาเล่นเล่นนักคืนไม่ชนะสักเกม
แก้ เฮ้ยต้องแก้ดิ
ทั้งคืนไม่เอาเช้าแล้วเหรอ เดี๋ยวเช้าแล้วเหรอเนี่ย
จะพักเล่นไปเล่นมาเอ้ยเอ้าหกโมงแล้ว
อ้าวหกโมง
<laughs> เออเช้าแล้วเหรอ
ไปละหมาดไหมพี่
อืม
ลำบากเลย
ไปละหมาดบ่
ปีน
ละหมาดรู้จักแต่มาร์คไรเดอร์
เออมันอยู่นี่
อุ้ยเม็ดเดียว
โอ้ยมันอยู่เขาอยู่มันจะตายเหรอไม่รู้
นี่ ยิงแรงนักเหรอ
ตัวท้ายอยู่ไหน
เขาไม่คุยกับเธอว่าเธอแยกคิวเขาจริง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ตัวท้ายตัวท้าย
ก็น่ารักเลยแย่งคน
ตัวท่า มาดิ โดนสวนไปดิ
เอ้ย
เข้าหัว เกือบแล้ว
มีคนไม่น่ารักเลยมีคนแย่งคิว
อืม
ฉันบอกกับเธอเขาอุตส่าห์ลงตัว
เอาไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ไม่ช่วยมาแย่งคิว
ช่วยยิงให้เจ็บหรือช่วยยิงชาร์จ
<laughs>
ช่วยมาก ที่ยูสายิงมันไปสามนัดแล้วอีกนัดเดียวมันก็ตาย
ช่วยยิงช่วยยิงมันต้องหมายถึงช่วยช่วยยิงให้เจ็บไม่ใช่
จู่ จู่ทุกคน
ไฮรัดไม่มีไม่มีไม่มี
ที่ที่มันรักมาก
ใกล้ๆเนี่ยแหละ
ไม่ได้รัด
ถามว่า
ตรงฐานเนี่ยแหละ
รักรักตัวขอมาดูตัวรักคิวเขาเหอะ
ตีนขึ้น พี่นิวตีนขึ้น เว้ยมาโถมกันนี้ใครจะรอดพี่ เจ็บพี่ เจ็บตัวหนึ่งโดนร้อยห้าสิบ ได้โดนอ้า โดนกับผัก วักไว้ ชอบช่วยเขาอ่ะ เอาตายคู่ ลงครับ เออตรงนั้นแหละพี่ ซ้ำก่อนไหม
สวยสวย
ซ้ำไหมซ้ำไหม
เดี๋ยวซ้ำมันซ้ำตัวซ้ำมัน
ซ้ำไหม มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่เนี่ย เอาเลยเอาเลยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่รอด โอ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยจุจุ
เอา เอาเอาเอาสิเอาสิ
ไม่มียูซี่ไม่มี
Surprise, motherfucker.
อยู่ไหนอะ
ศพผมอ่ะต้องศพอ่ะ
ไปเล่นระยะไกล พี่พี่ไปเล่นระยะไกลไปเล่นระยะไกลไปเล่นระยะไกล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ในกล่องตัวมันอยู่
ซ้ำทิ้งก่อน
เฮ้ยมันอยู่ใน
お前はもう死んでいる。何？
Triple kill.
เย่
จบแล้ว จบแล้วที่เจ็บ
ฮะ
ผมยิงมันไปตัวหนึ่งอ่ะโดนหัวแต่ไม่ตาย ลาก ระบาดพี่
มันน่าจะไม่มีเกาะฟาร์มาติงอย่างแรงเลย
ติดลำบาก
ระบาดไหมพี่
ไอตัวไอตัวที่ไอตัวผู้หญิงนั้น
<laughs> ไม่มีเกาะ
มันใส่
ก่อนแก่คนแก่แล้วคิว
อืม เมื่อฝนตีฝนลวงหล่นจากฟ้า
ไม่อยู่แก่ละคนแก่แล้วคิวอ่ะ มีแขนมีเสือไม่ได้
อ่ะ เอาไปช่วยไม่ช่วยเขาบอกว่ารับ
ไม่อยู่ก็ยิงจนมันจะล้มถึงได้คือคนมันมีเลือดไม่พอ
เอาวะ ตาย
First blood.
กำลังช่วยพี่แล้วกัน
มาด่วนมาด่วน มาด่วนมาด่วน
ไปบ้าน
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมันมันยิงโดนเกาะผมหมดเลยเหรอพี่มันไม่ได้ยิงโดนตัวผมเลย ยิงโดนเกาะหมดเลย ยิง
มันอยู่นี่
ยิงยิงไว้
ได้อยู่เนี่ยเนี่ย
ไอเดอร์ยิง
โอ้ โอ้สี
โอ้ย ร้อย
ไม่มา
Double kill.
เปลี่ยนตัวแล้วเย้
สีเขียวก็สี
เปลี่ยน กระสือสีฟ้า ฟ้าเป็นของ
อ้าว
Double kill.
ตัวเองเลย ของตัวเองก็เลย
เฮ้ยได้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 
ตาย อ้าว กูแอครอเลย
ของไม่คุยด้วย
<laughs>
ของไม่คุยด้วย
โอ้โหแอกรอเลย
เราเล่นอย่างนี้หรือเปล่าเราเลยเราเลยไม่ค่อย ใครอยากเล่น
แอกรอเลย
เราก็ออกไปนอกกรอบนี่ ไอ้วอไอ้วอไอ้ไอ้วอเนี่ยแหละ ไอ้วอหมูเด้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่นะ
เงียบกริบ เงียบกริบน่าจะอยู่ทางนู้นหมด
เงียบกิ๊บไปดิ อะไรเฮ้ยคนมาพี่
โอ้ยเงียบเงียบกิ๊บ
เอฟ
อ้ายมันมาแบบเงียบกิ๊บเลย ทำไร
First blood.
โอ้ย
พี่ ตั้งค่าใหม่แป๊บ
อ้าวเปิดโปรแล้ว
โอ้โห โอ้โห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 
โอ้เป้าไม่ล็อกอ่ะ
Double kill.
สู้ขัด
Double kill.
ตาเนี่ยแหละ
สู้ขาดใจนอกพร้อมกัน ระเบิดมาเตะกลับเลย สวย
First blood.
อุ้ย เอ พี ไฟสามเอ
พูดหัวเลยวะ
พี ไฟสาม
แล้วเราก็มาดูหัว
โอ้
ไปทำอะไรนะ
เอาเก็บสามสวย
มามามา มา
มันต่อมันต่อตัวมันต่อตัวมันมันต่อตัว
โอ้โหของโอ้โหโอ้
อีมาแล้ว
โอ้แล้วฟอร์มอส
ไม่ช่วยเพื่อนเลยฮะ
ที่ที่ที่เขาฟอร์มอสสอง อย่าได้ฟังเสียงค่ะเธอ
ตังไม่มีแล้ว ที่ปั๊บแล้ว
เดี๋ยว ทำให้ตัวเองนะ มีอะไรนะ
เอา
<coughs>
มา มาขออะไรมา
เอา
มาเอา
ได้พี่
มายูซี่ป่ะยูซี่ยูซี่
ไม่ต้อง ขอบคุณครับ
นิวยูซี่มีมียังยูซี่
เอ้าแต่
เอาเอาพี่นิว ทำไรอ่ะ
อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่ยิงเลยพี่ก็ตก
ทำไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ
อะไร
อย่าว่าแต่ยิง
เอ้
เมื่อกี้
เลยพี่ยังตกเลย
ยเห็นนะเห็นนะเมื่อกี้อะไรอ่ะ เห็นเด้อ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวไม่เล่นเล่นเล่นแล้ว
อะไรอ่ะวิ่งแล้วตกอ่ะ
เอ้ย ถ้าว่าเลยไม่เท่ากับว่าพี่เลยนะเพราะพี่ก็ตกเหมือนกัน
เมื่อกี้
ฮะใครจะตด
ฮะ
ตกตกตกไม่ใช่ตกตกตก
อ๋ออ๋อ
ตก
ฟังฟังไปเรื่อย
ถึงเป็นไร
ต้องถาม
ต้องอยู่ไหนมองไม่เห็น
เอามันอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันมองไม่เห็น
First blood.
เออ
โอ้ยอยู่นี่
ไปไม่มาแล้ว เอ้ย ทำไม่ได้ ทำไม่ได้พี่ มันอยู่ตรงนั้นอะ ใครก็ได้ทำให้หน่อย
อยู่ไหน
ได้ได้ได้
Triple kill.
เฮ้ยชนะก่อนนอนสวย
พี่เปิดแก้ว
<laughs>
ตนะก่อนนอน
เล่นมาแต่คืนก็ชนะ
โอ้
เกือบไม่ได้นอนแล้ว
ก่อนแล้วครับ
คือได้เอาอีกตาเอาอีกตา
<laughs> พอแล้ว